สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูปุ๊กก็จะมานะคะอธิบายว่านะคะหลังจากที่นะคะเราเข้าไปสอบอข้อสอบอ่านฟังเขียนเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนะคะได้เข้าสอบการพูดนะคะ Sprechen หรือ Mündliche Prüfung นะคะซึ่งนะคะในการสอบพูดนะคะเราเนี่ยจะได้ Aufgabe เนี่ยนะคะก็คือการสอบพูดของเกอเทนะคะมันมีทั้งหมด สาม ส่วนเนาะ เดี๋ยวนะคะสาม Teil นะคะในทั้ง สาม ส่วนนี้นะคะเราก็จะได้นะคะกระดาษเนี่ยงานหรือ Aufgabe เนี่ยนะคะที่เขาให้มาเนี่ยนะคะแล้วก็นะคะมีช่วงเวลาให้เราเตรียมตัวเนี่ยนะคะสิบห้า นาที คือเราสามารถที่จะนะคะในใบที่เขาให้มาเนี่ยนะคะเรามันจะมีที่ว่างให้เราโน้ตได้นะคะว่านะคะเราจะพูดอะไรนะคะแต่ว่านะคะนะแต่ว่าหลังจากที่เราโน้ตแล้วเนี่ยออกมาจากห้องเตรียมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเราเนี่ยจะไม่สามารถที่จะนะคะก็คือเขาให้เราพูดสดนะคะแต่ว่าโน้ตได้นะคะนะก็คือเราก็จะมีกระดาษอยู่ในมือแหละนะคะแต่ว่านะก็คือไม่ให้อ่านจากในกระดาษนะคะนะก็คือต้องเอามาพูดก็เหลือบตาดูได้นิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยนะคะเราพูดไม่ต้องดูกระดาษนะคะการพูดนะคะก็จะมีอยู่ สาม ส่วนนะคะ Teil eins เนี่ยนะคะก็คือนะเป็น Gemeinsam etwas planen นะคะซึ่งนะคะเดี๋ยวนะคะเราก็จะได้ฝึกการพูดนะคะการพูดวางแผนในแต่ละแผนนะคะซึ่งในหนังสือนะคะในหนังสือเรียนจะมีตัวอย่างวางแผนถึง สามสิบเก้า Thema นะคะสามสิบเก้า หัวข้อให้เราฝึกนะคะให้เราได้อ่านแล้วก็รู้คำศัพท์นะคะแล้วก็มีวิดีโอฝึกอีกนะคะซึ่งการพูดวางแผนเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะคะอ่าทีนี้นะคะเราก็มาดูเดี๋ยวครูปูก็จะอธิบายนะคะละเอียดเนี่ยนะคะทีละอันเนาะ Gemeinsam etwas planen เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สาม นาทีนะคะนะอันนี้เวลาสำคัญนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้เวลาเกินนะคะเรายังพูดไม่ครบอย่างเงี้ยเราก็จะโดนตัดคะแนนอ่าดูนะคะมาดู Teil zwei นะคะซึ่งเนี่ยนะคะมีตัวอย่างวิดีโอฝึกพูดเนี่ยนะคะทั้งหมด สิบเก้า หัวข้อนะคะนะทีนี้นะคะเรามาดูนะคะว่านะ Ein Thema präsentieren นะ präsentieren ก็คือการนำเสนอใช่ไหมคะพูดถึง Thema ใด Thema หนึ่งนะคะเขาจะมีสอง Thema มานะคะแล้วก็ให้เราเลือกนะคะ Thema หนึ่งเนาะนะคะอ่าทีนี้นะคะ Teil drei ดูนะคะ Teil drei Teil drei นะคะ ก็จะเป็นนะคะหลังจากที่นะคะเรานะคะนำเสนอไปแล้วเนี่ยนะคะนะเราก็นะคะเพื่อนของเราที่ฟังเราพูดเนี่ยนะคะเขาก็จะนะคะให้เขาเรียกว่านะคะ Rückmeldung นะคะส่วน Präsentation ก็คือพูดนะคะให้ feedback นั่นแหละนะคะความคิดเห็นนะว่านะมันน่าสนใจไหมคุณ present ได้ดีไหมนะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกพูดกันด้วยนะคะใน Teil drei แล้วก็นะคะนอกจากหลังจากให้เสนอความคิดเห็นเสร็จแล้วเราจะต้องตั้งคำถามนะคะเพื่อนจะตั้งคำถามเราหนึ่งคำถามคือถ้าสมมติเราเป็นคนพูดก่อนนะคะถ้าเรา present ก่อนนะคะเพื่อนก็จะนะคะให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการเสนอของเราว่าเป็นยังไงแล้วก็ถามคำถามเรานะคะหนึ่งคำถามซึ่งก็จะสั้นๆนะคะใช้ในเวลาแค่สองนาทีนะคะนะคำถามก็ไม่ได้ยากก็เป็นคำถามเกี่ยวกับหัวข้อที่เราพูดนะคะและในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าเราเนี่ยนะคะเป็นคนนะคะเป็นคนฟังคือเพื่อนเราเป็นคนนำเสนอนะคะเราก็ต้องเตรียมที่จะให้นะคะความคิดเห็นว่าเขานำเสนอเป็นยังไงหัวข้อของเขาน่าสนใจไหมและหลังจากนั้นเราก็ต้องตั้งคำถามเขาหนึ่งคำถามเช่นเดียวกันนะคะนะซึ่งนะคะก็อย่างที่บอกเรามีเวลานะคะก่อนที่จะมาพูดสดเนี่ยนะคะเราเตรียมตัวสิบห้านาทีจดโน้ตอะไรลงไปได้หมดนะคะทั้ง Aufgaben ทั้งสาม Teil เนี่ยนะคะและนะคะสำคัญมากๆครูปูเน้นนะคะนะห้าม <laughs> ห้ามทุจริตในการสอบก็คือห้ามเอาสิ่งของที่เขาไม่ให้เอาเข้าไปยกตัวอย่างนะคะนะห้ามจดโน้ตเข้าไปกระดาษโน้ตเนี่ยนะคะจดคำศัพท์นะคะหรือนะคะ Wörterbuch นะคะ dictionary เนี่ยนะคะห้ามถือเข้าไปมือถือห้ามใช้นะคะทุกอย่างเนี่ยนะคะ nicht erlaubt นะคะ nicht erlaubt หรือนะคะ verboten นั่นเองนะคะนะก็คือห้ามนะคะห้ามเด็ดขาดนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูในวิดีโอต่อไปนะคะวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสั้นๆนะคะจะสรุปว่าในการพูดเนี่ยนะคะเรามีนะคะทั้งหมดเนี่ยนะคะสามส่วนเนาะนะคะและเราจะมาฝึกพูดแต่ละส่วนเนี่ยนะคะไปอย่างในรายละเอียดนะคะในวิดีโออันต่อไปสวัสดีค่ะ